สิงหานะคะ ได้เทพพระเสาร์ความเครียดความกังวล ความกดดันเกิดขึ้นในปีนี้ค่อนข้างเยอะ คุณเป็นคนเก่ง มีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะ บางครั้งคนที่มาเนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดความจริงกับคุณ โกหกก็เยอะ ฉะนั้นคุณต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ แล้วถามว่าการงานของคุณจะดีไหมค่อนข้างเหนื่อย คุณเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคน อาจจะมีความกังวลมาก พยายามปล่อยให้มันชิลๆสบายๆจะได้ดีเองส่วนเรื่องการเงินอย่าใช้เงินเยอะ ปีนี้ต้องเก็บเงินนะ ถึงมันจะเก็บไม่ค่อยอยู่ ไม่มีเงินให้เก็บก็ตาม แต่ต้องเก็บค่ะ เพราะปลายปีมีเกณฑ์ใช้เงินแบบไม่คาดฝันเลย จะได้ไม่ช็อต ถ้าเราวางแผนไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครนะคะ ส่วนเรื่องความรัก ถ้าเราไม่คาดหวัง เราเติมความหวานตลอดเวลา เราโรแมนติกตลอดเวลา โดยที่ไม่ต้องไปงอแงใส่เขา ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ถ้าไม่ระวังปีนี้จะเป็นปีแห่งการเสียน้ำตาค่อนข้างเยอะของคุณ แก้วเตือนด้วยความเป็นห่วงส่วนใครวางแผนจะแต่งงานปีนี้ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าดีเนี่ยคือ ระวังจะมีปัญหา อาจจะทะเลาะกันก่อนแต่งอะไรเงี้ย แต่จะผ่านไปได้ แต่ถ้าไม่ทะเลาะระวังแต่งไปแล้วจะเจอมือที่สามเข้ามาแทรกแซง สิ่งที่ต้องระวังของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ คือเรื่องคิดมากระวังโรคซึมเศร้า อันนี้ก็เตือนด้วยความหวังดีนะคะ